อายุของมันนี่อยู่อยู่อยู่ได้นานไหม
โอ้อยู่ได้เป็นปีค่ะ ถ้ามันเกิดดอกใบมันก็จะไม่อร่อยอะค่ะ
อืม
ก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนี่ก็ควรจะตัดทิ้งแล้วก็ทำใหม่ค่ะ อันนี้มันเกิดดอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อ่าใช่
คือเราต้องเด็ดทิ้งใช่ไหมครับ
อ่าใช่เราต้องคือเราทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่เพราะต้นมันยังเล็กอยู่
อืมครับ
ใช่ใช่ค่ะ มันจะมีช่วงระยะเวลาอายุของต้นใบงาที่ต้องการน้ำอะค่ะ
ครับ
ถ้ายังเล็กอยู่เราเปิดหนึ่งวันเราเปิดเอ่อหนึ่งครั้งเฉพาะตอนเช้าค่ะ
เราสามารถเริ่มเก็บได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าวันก็ตัดได้แล้วค่ะ
ก็คือถ้าเราเก็บเนี่ยไอยอดอย่างเงี้ยเราเราจะไม่เด็ดทิ้งใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ ถ้าเราตัด
เราจะเอาแต่ใบใหญ่ๆครับ
อ่าเราก็จะเอาแค่นี้ค่ะนี่แล้วก็นี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะส่งออกประมาณ แปดสิบ กิโลค่ะ ถ้าสวนสามเราเสร็จสมบูรณ์น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลค่ะ เราคิดว่าชีวิตหนึ่งของเราเนี้ยค่ะ ทำไมเราไม่ออกมาแล้วก็มาลองทำถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลว เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะประสบผลสำเร็จค่ะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้หรือว่าท้อถอยไปเสียก่อนนะคะ
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่โป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรามากันที่สวนใบงาเกาหลีนะครับส่วนรายละเอียดใบงาเกาหลีเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมุทิตาเกียรติสารนะคะ ก็จบการศึกษาปริญญาตรีคณะสื่อสารมวลชนจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ครับผมอ่าสวนของเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ
สวนตั้งอยู่บ้านม่วงคำค่ะ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อืมสวนของเรานี่คือสวนอะไรครับ
สวนตอนนี้นะคะ ก็ทำเกี่ยวกับใบงาเกาหลีนะคะ ก็ส่วนมากก็จะกินกับปิ้งย่างของร้านอาหารเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นของคนไทยหมูกระทะก็สามารถกินได้ค่ะ หลักๆก็จะกินกับอาหารร้อนเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถทำเป็นกิมจิใบงาเกาหลีได้ค่ะ
อืมทำไมต้องมาปลูกอยู่บนดอยครับ
ก็ ก็คือ เอ่อ ใบงาเกาหลีเนี่ยมันจะเหมาะกับอากาศหนาว เราดูจากที่เกาหลีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปปลูกที่อากาศร้อนได้ไหมก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่าก็คือจะเป็นโซนทางภาคเหนือจะดีกว่าค่ะ เหมาะกับการปลูก
อืม
แล้วก็พืชก็เจริญเติบโตได้สวยดีกว่าค่ะ
อืมก็คือมันเป็นพืชที่ชอบอยู่กับอากาศเย็น
ใช่ค่ะ
อืมครับผมอ่าอันนี้เราปลูกมานานหรือยังครับ
ก็ปลูกได้ประมาณ เจ็ด เดือนแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็มาปลูกช่วง เอ่อ โควิดพอดีเลยค่ะ แล้วก็เห็นช่องทางด้วย
อืม
ก็คือถ้าเราเริ่มทำตอนนี้เรามีโอกาสขยายเยอะกว่าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ของเราได้ปลูกปลูกปลูกทั้งหมดกี่โรงอะครับ
ปลูกทั้งหมด สามโรงค่ะ รวมก็ประมาณ
อืม
สามไร่กว่าค่ะ
อืมสามไร่กว่า
ใช่ค่ะ
ครับผมไอใบงาเกาหลีเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ยมัน มันมันช่วยอะไรได้มั่งครับ
อ๋อ คุณสมบัตินะคะก็จะช่วยในการต่อต้านมะเร็ง
ครับ
แล้วก็มีฟอสเฟตแคลเซียมมากกว่าพืชทั่วไป ยี่สิบ เท่าเลยค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นพืชชั้นดี หรือเรียกว่าเป็นสมุนไพรของเกาหลีได้เลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ มีแต่คุณประโยชน์เยอะมาก
ครับส่วนมากคนนิยมเอาไปทำอะไรครับ
ส่วนมากนะคะก็ถ้าเป็นเอ่อในใน ในประเทศไทยส่วนมากก็จะเป็นพวกกินกับปิ้งย่างอาหารเกาหลีจะเหมาะกับอาหารร้อนค่ะ แล้วก็
ครับ
จะทำเป็นกิมจิใบงาค่ะ
แล้วทางสวนเราเนี่ยครับขายแบบไหนครับ
อ๋อ ก็หลักๆก็จะเป็นส่งให้ตามร้านอาหารเกาหลีค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารเป็นคนไทยที่เปิดเป็นของเกาหลี แล้วก็มีขายตามออนไลน์ค่ะ
อืม ก็คือเวลาเราขายนี่เราทำไงครับขายยังไงครับ
ก็ส่วนมากก็จะแพ็คนะคะแล้วก็อัดเป็นน้ำแข็งอะค่ะส่งไปตามเอ่อออนไลน์ต่างๆ มันก็สามารถอยู่ได้ค่ะ ในกล่องก็จะอยู่ได้ประมาณไม่เกินห้าวันนะคะ
ขายยังไงครับหมายถึงว่าเราขายเป็นต้นขายเป็นใบหรือขายเป็นยังไงฮะ
อ๋อ อ๋อ ก็ ก็คือถ้าเป็นใบเราขายเอ่อใบละหนึ่งบาทค่ะ ค่าส่งก็ห้าสิบบาท แต่ถ้าเป็นกิโลก็หนึ่งกิโลสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่งขั้นต่ำของออนไลน์อยู่ที่หนึ่งร้อยใบขึ้นไปค่ะ ค่าส่งห้าสิบบาท แต่ถ้าสั่งสามร้อยขึ้นไปเราก็ส่งฟรีให้ค่ะ แล้วก็แถมฟรีให้อีกสามสิบใบค่ะ
อืมหมายถึงว่าเราก็คือเราเด็ดเป็นใบเลยใช่ไหมครับเป็นใบให้ลูกค้า
ใช่ค่ะเราเก็บเป็นใบสดให้ลูกค้าเลยค่ะถ้า
อืม
ถ้าเกิดว่าอัดน้ำแข็งใบก็ยังคงสดอยู่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม หมายถึงว่าสามารถส่งออกต่างจังหวัดสองสามวันสี่วันนี้สบายเลยใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะ
อืม
ถ้านานๆเคยส่งไปนานๆสุดเจ็ดวันยังไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราจะห่อด้วยใบตองแล้วก็
ครับ
paper เป็นหนังสือพิมพ์แล้วก็อัดไปด้วยเอ่อไอซ์น้ำแข็งอะค่ะ
อืม ครับส่งไกลสุดนี่ส่งที่ไหนครับเนี่ยที่เคยส่ง
เอ่อไกลสุดที่เคยส่งก็จะเป็นแถวภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตอืม
ใช่ค่ะ
อืมส่วนมากก็จะเป็นพวกร้านอาหารเกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะเป็นร้านอาหารืเกาหลีแล้วก็เป็นเอ่อพวกแบบนักศึกษาหรือว่าคนที่เคยไปเที่ยวเกาหลีแล้วแบบติดใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วหาอย่างเงี้ย
อ ม ครับ
แล้วก็พอมาเจอเพจอย่างเงี้ยเขาก็สั่งเอาไปกินกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืมต้นหนึ่งเนี่ยมันเก็บได้เยอะไหมครับ
ต้นหนึ่งถ้าเกิดว่ายังยังเล็กอยู่ก็จะเก็บได้ประมาณสองใบแต่ถ้ามันแตกเนี่ยก็อยู่ประมาณที่แปดถึงสิบใบเลยค่ะ
อ่ะลองลองยกตัวอย่างให้ดูสักต้นหนึ่งครับว่าแบบไหนควรเก็บได้แล้วแบบไหนคือยังเก็บไม่ได้ มีตรงไหนครับมีตรงไหนเอ่ย
โอ้ได้ได้ค่ะ งั้นเอาเอาตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ได้ได้โอเค
อ่า
อ่ะ
อันนี้ก็คือเอ่อใบใบใบที่โตแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็คือเก็บจะหักอย่างเงี้ยค่ะสบายสบายได้เลยใช่ค่ะ
อืม ก็คือต้นนี้คือได้แค่สองใบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะเพราะว่ายังยังเล็กอยู่แล้วก็ มันมันยังไม่แตกออกมาอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันแตกออกมาเราก็สามารถเก็บที่ตัวที่มันแตกได้ค่ะถ้าต้นใหญ่ๆหนึ่งต้นเนี่ยก็เก็บได้เยอะค่ะ
อืมและได้ครับ อ๋อ อ๋อคือ ลักษณะมันเหมือนใบ อ่าใบอะไรนะครับของบ้านเราเนี่ยใบ
อ่าใบงาเหมือนกันเลยค่ะ คือในเพจก็จะมีคนทักมาถามว่ามันคือใบงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคล้ายๆกับใบงาบ้านบ้านเราแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะคะ
อืม
เพราะว่าข้างหลังมันจะออกเป็นสีม่วง
อืม
ใช่ค่ะ คือมันจะออกเป็นสีม่วงสวยแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนทักมาถามด้วยว่ามันคือใบซิโซะไหม คือมันไม่ใช่นะคะ ใบงาเกาหลีกับซิโซะนี่จะแตกต่างกัน ซิโซะเนี่ยจะกินกับพวกอาหารดิบนะคะ เป็นพวกซาซิมิ แต่ถ้าเป็นนี่ก็จะกินกับของร้อนพวกปิ้งย่างค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ถ้าใบงาบ้านเราก็จะจะจะเก็บเมล็ด แต่อันนี้คือเก็บใบอะค่ะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมก็คือเหมือนที่เราเด็ดออกมาเมื่อกี้เนาะคือต้นหนึ่งก็เก็บได้ประมาณใบสองใบเนาะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ครับอืมแล้วอายุของมันนะครับต้นหนึ่งเนี่ยครับอายุของมันนี่อยู่อยู่อยู่ได้นานไหม
โอ้อยู่ได้เป็นปีค่ะถ้าถ้าเกิดว่าแต่ว่ามันจะสูงแต่ว่าเราจะไม่สามารถตัดได้แล้วก็ถ้ามันเกิดดอกใบมันก็จะไม่อร่อยอะค่ะ
อืม อืม
ก็ควรจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่ก็ควรจะตัดทิ้งแล้วก็ทำใหม่ค่ะ
อืมไหนดอกมันเป็นยังไงครับดอก
ใช่ใช่ เออดอกมันจะเป็นสีขาวอะค่ะตอนนี้ <laughs> มันยังไม่ค่อยมี
มีไหมครับในนี้
ตอนนี้ ก็อ่ามีค่ะนี่มีประมาณนี้ค่ะ
ไม่มี ไหน ไหนครับ
อันเนี้ยค่ะ
โอ้โอ้
ชื่ออันนี้มันเกิดดอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อ่าใช่
คือเราต้องเด็ดทิ้งใช่ไหมครับ
อ่าใช่เราต้องคือเราทิ้งอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่เพราะต้นมันยังเล็กอยู่
อืมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว การให้น้ำให้อะไรมันเนี่ยครับเราให้ยังไงครับ
อ๋อน้ำนะคะก็เปิดถ้าเป็นเอ่อยังเล็กอยู่นะคะมันจะมีช่วงระยะเวลาอายุของต้นใบงาที่ต้องการน้ำอะค่ะ
ครับ
ถ้ายังเล็กอยู่เราเปิดหนึ่งวันเราเปิดเอ่อหนึ่งครั้งเฉพาะตอนเช้าอะค่ะแต่ว่าเราต้องดูปริมาณด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราให้น้ำเยอะเกินไปมันไม่ดีค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดโรคเราต้องดูถ้าสมมติว่าพื้นมันยังแฉะอยู่ความชื้นมันยังมีอยู่พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ต้องให้น้ำก็ได้อาจจะทิ้งไว้สักสองวันวันที่สามให้น้ำเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราให้น้ำเยอะเกินไปมันก็ไม่ไหว
อืม อืม ครับ
แล้วก็เชื้อโรคก็จะสามารถเกิดได้ง่ายมันทำให้เกิดโรคได้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นควรจะเว้น
อืมก็คือ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเขา
เราต้องเช็คความชื้นมันก่อน
อืม
ถ้าเกิดว่าข้างหน้ามันแห้งแล้วอ่ะเราเริ่มใส่น้ำได้เลยแต่ถ้ามันยังชุ่มอยู่อ่ะเราก็อย่าเพิ่งให้น้ำมันวันต่อไปก็คือไม่ต้องให้ค่ะ
อื ม ครับ ก็คือต้นใบงาเกาหลีนี่มันคือต้องการดินชุ่มๆใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราใส่จนแฉะเงี้ยมันจะไม่ดีเพราะมันจะเกิดโรค
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม ก็คือ ทางเหนือเราอากาศบนดอยนี่ก็คือเป็น ดีที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะเหมาะ
อืม
ดีกว่าค่ะ
คือถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราไปปลูกข้างล่างอย่างเงี้ยครับมันมันปลูกได้ไหมครับ
ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ค่ะถ้าเอ่อก็มีลูกค้าที่แบบสั่งแบบเป็นออนไลน์แบบต้นนะคะอ่าเราก็มีขายคือปลูกในห้องได้แต่ว่า
อ๋อ อืม
ก็คือพยายามให้ให้น้ำอะค่ะแล้วก็เวลาที่มันแดดก็เอาเข้าร่ม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือมันไม่ต้องการแสงแดดเยอะ
ใช่ค่ะมันไม่ต้องการแสงแดดเยอะแต่ถ้ามันโตแล้วโอเคมันก็รับได้ปกติแต่ถ้าเหมือนเหมือนแบบ
อ๋อ ครับ
เอาไปปลูกในห้องเงี้ยค่ะ เพราะถ้าโดนแสงมากๆมันก็ไม่ดีค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
ขอแค่อย่าขาดน้ำแค่นั้นเองค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับผมอันนี้คือต้นที่เราเห็นเห็นอยู่นี่คือตอนนี้นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณสองเดือนค่ะ
อ๋อสองเดือน คือเราเริ่มเราสามารถเริ่มเก็บได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า วันก็ตัดได้แล้วค่ะ
อ๋อยี่สิบห้าวันเองเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เร็วสุดได้ ยี่สิบห้า วัน ปกติก็ประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ เพราะว่าเราจะเพาะในถาดแล้วก็ค่อยเอามา อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันคือถ้าเราเด็ดมันก็จะออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ มันจะเกิดขึ้นมาเรื่อย
ครับ แล้วไอ้ใบแก่ๆมันนี่เราเอาไปทำอะไรได้มั่ง
ๆ ใบแก่ๆส่วนมากก็ถ้าเกิดว่าเอ่อใบแก่ๆก็จะเอาไปทำกิมจิอะค่ะ ถ้าเป็นแบบของคนคนเกาหลี เพราะว่าเขาจะเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
อืม แต่แต่แต่ของส่วนของเราทางนี้เราก็จะเก็บใบอ่อนให้
อ่าใช่ใช่ค่ะใบอ่อนจะจะดีกว่า
กับร้านอาหารเนาะ อืม
ถ้าเกิดใบแก่มันมันกินมันไม่อร่อยอะค่ะ
อืม ก็คือ เราเวลาเรามาเก็บใบนะครับเราจะเก็บช่วงไหนครับช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงช่วงเวลาอ๋อใบก็เป็นช่วงตอนเช้าอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าถามว่าเก็บได้ตลอดเอ่อช่วงเช้าบ่ายเที่ยงเงี้ยเก็บได้ไหมเก็บได้ค่ะแต่ว่าเราต้องแบบใช้สเปรย์ช่วยในการฉีดให้มันยังชุ่มชื่นอยู่อะค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่ค่ะ
ครับก็คือถ้าเราเก็บสายๆนี่คือใบมันจะเหี่ยวใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะแต่ถ้าเราฉีดสเปรย์น้ำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปกติอะค่ะ
อืม
ใช่
อืม ครับผมแล้วการตลาดของเรานะครับเรามีช่องทางไหนครับการตลาดของเรา
การตลาดก็จะมีเอ่อเฟซบุ๊กค่ะหลักๆเป็นเพจใบงาเกาหลีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเราผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก แล้วเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วช่องทางอื่นมีไหมครับ
ก็มีเบอร์โทรค่ะ สามารถโทรมาสอบถามก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ ถ้าสั่งปริมาณมากๆเราสามารถลดให้ได้ค่ะ
แล้วอ่ามีลูกค้าที่เขา walk in มาหน้าฟาร์มหรือว่ามีพ่อค้ามารับหน้าฟาร์มอะไรอย่างนี้มีไหมครับหน้าสวนนี่ไงครับ
อ๋อหน้าหน้าสวนตอนนี้ยังยังไม่มีอะค่ะส่วนมากเราก็จะส่งไปที่ตลาดไทยค่ะที่แบบหลักๆแล้วก็มารับเองก็คือหนึ่งวันถึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแล้วเชียงใหม่ล่ะเชียงใหม่เรามีตลาดไหมหมายถึงว่าเรา
อ่า อ๋อเชียงใหม่มีค่ะก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารเกาหลีเกือบทั้งหมดในเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเราไม่ได้ไปขายที่ตลาดส่งตลาดอะไรเมืองใหม่
มา อ่าไม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเอ่อลูกค้าต้องการเยอะเราไม่ได้มีเยอะขนาดที่ต้องไปขายใช่ค่ะแค่ออเดอร์ทุกวันนี้เราก็รับไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยต้องขยายสวน
กาดหลวง อ๋อ ก็ อ๋อก็คือตอนนี้คือเรามีเขาเรียกว่าผลผลิตไม่พอกับความต้องการของลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ มี พื ใช่ความต้องการของใช่ค่ะ
อืมแบบเนี้ยธุรกิจไอ้ใบงาเนี่ยครับมันมีมานานหรือยังครับ
ค่ะ เอ่อ
ในบ้านเรา
ในบ้านเราถามว่ามีไหมมันก็มีค่ะแต่ว่าก็ก็จะมีน้อยค่ะส่วนมากก็จะเป็นแบบคนเกาหลีที่ได้แฟนไทยก็ทำอะค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะมีทำแล้วก็คือแบบแล้วก็พักแล้วก็ไม่ทำก็มีอะค่ะใช่ค่ะเราก็เคยเข้าไปดูไปถามอย่างเงี้ยค่ะก็มี
อืม อืมแล้วตรงนี้นี่คือสวนตรงนี้นี่คืออายุประมาณกี่เดือนนะ
อันนี้ก็คือสองเดือนค่ะประมาณสองเดือน
สองเดือน แล้วอีกสองสองโรงอะครับ ตรงนั้นจะเป็น
อ๋อ อีก อีกโรงหนึ่งก็คืออายุประมาณเจ็ดเดือนถึงแปดเดือน
ครับ
อีก อีกโรงหนึ่งคือเราเพิ่งจะเริ่มปลูก เพราะว่าช่วงที่นี่ก็คือออเดอร์มันไม่พอ
อ๋อ
เราเลยรีบขยายอะค่ะ
อ๋อ อืมครับครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเวลาเราปลูกเนี่ยเราความห่างมันนะครับระยะของระหว่างต้นเนี่ยครับ
อ่า
ต้องเว้นเยอะไหมครับ
คือระ ระยะห่างก็คือแต่ละสวนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสวน เจ็ดถึงแปด เดือน อันนี้มันจะห่างประมาณ สามสิบ เซนติเมตรในการปลูก
อืม
แต่อันนี้มันจะถี่หน่อย อันนี้มันจะอยู่ประมาณ
ครับ
สิบ เซนในการปลูก
อืม ครับ
อ่า อันนี้เราก็ลองทดลองอีกว่าความถี่มัน มันก็ได้อะค่ะ จะ สามสิบ เซน สิบ เซน สิบห้า เซน ก็สามารถปลูกห่างกันได้ค่ะ
อืมเราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงครับในการมาทำสวนใบงาเกาหลีเนี่ยครับ
เรารู้สึกเป้าหมายของเราคือเราอยากอยู่กับธรรมชาติอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าในการใช้ชีวิตในเมืองมัน มันไม่อิสระอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าพออะไรที่เรามาทำแล้วมันเราอยู่กับธรรมชาติ เราทำในสิ่งที่เรารักอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจขึ้นใน ในทุกๆวัน ในการที่เราได้ดูแลพืชผักอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือใบงาเกาหลีก็เป็นสิ่งที่ชอบกินมากเลยค่ะ ก็เลยรักที่จะทำมัน แล้วก็ทำยังไงเราจะให้ผลผลิตออกไปสู่ตลาดให้ได้ ให้ได้มากที่สุดเนี่ยค่ะ แล้วผักเรามีคุณภาพ เราพยายามที่จะปรับปรุงในทุกๆอย่าง ก่อนที่จะมาถึงทุกวันนี้ก็ล้มเหลวมาเยอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่เคย แล้วเราก็แบบโทรถามนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเวลาที่เราประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในการส่ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานในการหาลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ ที่ ที่เราชอบแล้วเราทำ เราน่าจะทำได้ดีค่ะ
อืมแล้วรูปแบบของเราครับรูปแบบการทำสวนของเราเนี่ยครับเขาเรียกว่ารูปแบบอะไรครับ
ส่วนมากก็ทำเป็นรูปแบบเดียวทั้งหมดนะคะ ก็คือทำการปิดหมดเลยค่ะก็คือกัน
อืม
ไม่ให้พวกแมลงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมเดือนเดือนหนึ่งนี่เราส่งออกประมาณกี่กิโลครับ
ตอนนี้มันก็จะมีอยู่สองสวนนะคะ ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะส่งออกประมาณ แปดสิบ กิโลค่ะ
อืมต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าสวนสามเราเสร็จสมบูรณ์น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ต่อกิโลค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มแล้วในส่วนของรายได้ล่ะครับเดือนหนึ่งนี่เราประมาณเท่าไหร่ครับ
รายได้ตอนนี้ก็คือสองสวนจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ
ต่อเดือนนะครับก็คือขั้นต่ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือขั้นต่ำ
อืม ก็คือถ้า
ถ้าลงที่สามเสร็จก็หลักแสนขึ้นค่ะ
ลง อืมครับผม
ใช่ค่ะ
เรา ขายกิโลเท่าไหร่นะครับ
กิโลละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ แต่ถ้าออเดอร์เยอะๆเราสามารถลดให้ได้ค่ะ
อืมก็เป็นใบเราก็ขาย
ใช่ค่ะ เป็นใบก็ขายค่ะหนึ่งร้อย
ค่ะ
ใบขั้นต่ำในการส่งค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละหนึ่งบาทค่ะ
อ๋อใบละหนึ่งบาทก็คือคำละหนึ่งบาท
อ่า ใช่
คำละ
ค่ะ <chuckles>
ที่เห็นแล้วกินกับอะไรนะหมูกระทะเนาะ
ใช่ค่ะเป็นหมูกระทะปิ้งย่างหมูสามชั้นค่ะ
หมูย่างเกาหลีเนาะ อืม ครับผม แล้วที่เห็นหลอดไฟที่ห้อยอยู่เนี่ยครับเราเออเปิด เปิดทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือหลอดไฟที่ห้อยอยู่นะคะ ก็จะเปิดคุมดอกนะคะ
ครับ
ไม่ให้ไม่ให้มันเกิดดอกได้ง่ายค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดดอกได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ คือผักของเรามันจะก็จะกินไม่อร่อย ใบมันก็จะเริ่มแก่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อืม
ก็คือถ้าถ้าเปิดหลอดไฟนะคะ ในตอนกลางคืนก็เปิดประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะต่อวัน
ช่วยพูดถึงข้อดีหน่อยครับที่เรามาทำสวนปลูกใบงาเกาหลีนะครับ
ค่ะ ข้อดีก็คือมันเป็นอาชีพอิสระค่ะแม้ทางการตลาดเราก็สามารถควบคุมได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีน้อย แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปแบบเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าเราทำงานในห้างอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องแข่งกับเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราคิดว่าชีวิตหนึ่งของเราอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเราไม่ออกมาแล้วก็มาลองทำถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลวเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะประสบผลสำเร็จค่ะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้หรือว่าท้อถอยไปเสียก่อนนะคะ ต้อง
อืม
ลงมือทำก่อนนะคะ เพราะว่าโดยพื้นฐานก็ไม่ได้มีความรู้มาก่อน แต่มันเกิดจากการความชอบของเรา เราถึงไปแสวงหาความรู้ในตรงนั้นนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม อ่าในส่วนตรงนี้นี่เป็นส่วนเป็นโรงไหนครับ
อันนี้เป็นโรงแรกเลยค่ะ ที่เรามาทำที่นี่อะค่ะ
อืมก็คือเริ่มจุดเริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือโรงนี้เลยค่ะ
อืม
จะสังเกตดูได้นะคะ เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้ว อันนี้ประมาณ
อืม
เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วค่ะ
อืม
ก็คือโรงนี้ค่ะ โรงแรกเลย
อ๋อนี่คือต้นเจ็ดถึงแปดเดือนแล้วใช่ไหมครับอืมก็คือแต่ก็ยังเก็บได้
ใช่ค่ะ อ่า เก็บได้ค่ะ
อืมเก็บได้ตลอด
ใช่ค่ะ ถ้ายังไม่เกิดดอกเนี่ย คือเราเก็บได้ตลอดค่ะ ใช่ มันอยู่ที่การควบคุม บางทีเราก็ควบคุมได้ บางทีเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ มันก็อยู่ที่ช่วงอากาศที่ตอนนั้นที่เราปลูกอะค่ะ มันถึงจะเช็คแล้วก็ดูแลได้
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วต้นขนาดเนี้ยครับจะอยู่อยู่ได้อีกประมาณกี่ปีครับเนี่ย
คือถ้าเราปลูกใช่ไหมคะ ก็มันจะอยู่ได้อีกประมาณหนึ่งปีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าพอถึงปีนี้เราก็คือเราเราออกปลูกชุดใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือทำใหม่เลย
อืม
เพื่อให้เพื่อให้แบบว่าเวลาทานอย่างเงี้ยค่ะ มันมันจะได้ อร่อย ใช่ค่ะ ถ้ามันนานเกินไปมันก็มันก็เริ่มที่จะไม่อร่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้รสชาติแล้วค่ะ
อืม ครับแล้วอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนี่เก็บเก็บเก็บได้เยอะไหมครับเนี่ย
อันนี้ก็เก็บ อันนี้ก็คือต้นหนึ่งคือเก็บได้หมดเลยค่ะ ถ้าใบใหญ่อย่างเงี้ยก็คือเป็นใบอ่อนแล้ว เพราะว่าเราคัดใบไอ้นั้นทิ้งหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือมันเป็นยอด
อ๋อ
อันนี้ก็คืออ่อนแล้วค่ะ
อืม
นี่ก็คืออ่อนแล้ว อันนี้ก็จะเกิดมาใหม่ นี่ก็เกิดมาใหม่เรื่อยๆ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ ก็คือถ้าเราเก็บเนี่ยไอยอดอย่างเงี้ยเราเราจะไม่เด็ดจริงใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ ถ้าเราตัดอ่า
เราจะเอาแต่ใบใหญ่
เราก็จะเอาแค่นี้ค่ะนี่แล้วก็นี่
ๆครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สีมันจะแตกต่างกันจากโรงนู้นค่ะ เพราะว่ามันเริ่มอายุเยอะแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ อ่าใช่ใช่ค่ะ
อืมก็ก็กินได้อยู่
ใช่ค่ะกินได้อยู่
อ๋อ
มันอ่อนอยู่
แล้วนี่คือพอเด็ดออกแล้วมันก็จะเหลือแค่นี้เนาะ
อ่าใช่ค่ะ แล้วมันก็จะเกิดขึ้น
อืม
เกิดขึ้น ตัวนี้ก็จะเกิดขึ้น มันจะแทนใหม่เรื่อยๆค่ะ จนกว่า
อืม
มันจะหยุดเมื่อมันเกิดดอกค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ครับ ไอ้ผ้าใบนี่คือเราเราเรามุงไว้นี่เพื่ออะไรครับ
เพื่อเอ่อป้องกันช่วงมันจะเป็นหน้าฝนนะคะ อ่าใช่
อ๋อ
ถ้าหน้าฝนเราไม่สามารถเก็บได้แล้วผักมันก็จะเสียหายค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้หนึ่งอาทิตย์เราเก็บสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าเกิดเราต้องเก็บส่งให้ลูกค้าประจำตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าวันไหนฝนตกเราไม่สามารถเก็บได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะอันตรายค่ะ เพราะว่าเราจะไม่มีส่งลูกค้า
อืม
เพราะฉะนั้นเราคุมไว้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าแสงโดนเยอะๆมากเกินไป มันก็ไม่ดีต่อต้นใบงาของเราค่ะ เพราะว่านี่เรากรองแสงอีกครั้งหนึ่ง ไม่ให้มันถูกโดยตรง
อืม
ไม่ให้แสงเจอแสงโดยตรงอะค่ะ
อืม ครับ
อ่าใช่ค่ะ
แต่แต่ที่เห็นนี่คือ อันนี้คือต้นต้นใหญ่นี่คือเราไม่ต้องคุมหมดทั้งโรงก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่า
เราปล่อยโล่งเลย
อ่าใช่ค่ะ ก็คือปล่อยโล่งได้เลย
อืม อืม ครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งไร่หนึ่งงานค่ะ
หนึ่งไร่หนึ่งงาน
ใช่ค่ะ
อืม ครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาปลูกแบบของน้องอะครับ
ค่ะ
น้องมีคำแนะนำให้เขายังไงบ้างครับ
อ่าเริ่มแรกนะคะเราไม่ว่าเราจะปลูกอะไรก็คือขอให้เรามีความชอบมีความตั้งใจที่จะทำในในสิ่งตรงนั้นว่าเราอยากทำจริงๆไหม หรือว่าเราลองก่อนไหมอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะขนาดนี้เราอาจจะปลูกบริเวณสักนิดนึงก็คือลองก่อนนะคะก็คือว่าอันเอ่อดินอย่างเงี้ยมันเหมาะสมไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกได้ก็คือ ดินมีแค่ดินอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถปลูกได้แล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็การให้เอ่อน้ำหรือว่าก็เหมือนผักทั่วไปค่ะที่ต้องการพวกแร่ธาตุวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกันค่ะการดูแลไม่ได้ยากเลยค่ะ
ครับ ครับ สุดท้ายแล้วครับน้องช่วยบอกช่องทางการติดต่อของสวนเราหน่อยครับ
ค่ะก็ติดต่อได้ที่เพจใบงาเกาหลีเชียงใหม่นะคะก็เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก สาม ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า หก ค่ะ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับเกษตรกรไทยสร้างรายได้ก็ขอขอบคุณน้อง
แหม่มค่ะ
น้องแหม่มนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็พาเรามาเยี่ยมชมสวนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ